ขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง เจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการเดินหน้าประเทศไทยและบอกไว้เลยว่าสำหรับทุกท่านวันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ
ค่ะ เพราะว่าโลกเนี่ยเคลื่อนไหวไปเร็วเหลือเกินนะคะ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เลยทำให้เกิดสตาร์ทอัพหน้าใหม่ในเมืองไทยมากมายเลยค่ะ
และเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ไปพร้อมกันไปชมกันเลยครับ และตอนนี้เราจะไปพูดคุยกับทางดร.อัชกาศรีบุญเรืองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีค่ะคุณพันธ์
นะขอบคุณมากครับวันนี้อุตส่าห์พามาเลี้ยงกาแฟนะฮะ
ยินดีค่ะ
เห็นท่านอยากจะชวนคุยเรื่องของสตาร์ทอัพ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นอยากเรียนถามว่าในนิยามของรัฐบาลเพราะว่าคนก็คงเข้าใจกันไปหลากหลายสตาร์ทอัพเนี่ยมันคืออะไรมันต่างจากธุรกิจแบบเดิมๆยังไงบ้างครับ
ค่ะ สตาร์ทอัพที่รัฐบาลหลายๆประเทศรวมทั้งรัฐบาลไทยนะคะและโดยเฉพาะกระทรวงวิทยาศาสตร์กำลังเร่งสนับสนุนเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าจะต่างไปจากธุรกิจใหม่ โดยทั่วไปนะคะคือธุรกิจใหม่ที่เราอยากจะสนับสนุนหรือเราเรียกมักจะได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพเนี่ย Keyword ที่สำคัญก็คือต้องมีการเอานวัตกรรมมาใช้ในการทำธุรกิจนะคะซึ่งอาจจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นดิจิทัลนะซึ่งส่วนใหญ่จะทำกันเยอะเป็นแอปต่างๆนะหรือ
อืม ครับ
ไอ โอ ที เนี่ยนะคะแต่ในขณะเดียวกัน
อ่า แต่ทำแอปนี่คือแค่รูปแบบหนึ่งของสตาร์ทอัพ
ใช่ใช่จริงๆแล้วการเอานวัตกรรมเอางานวิจัยนะคะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการอันนี้ก็ที่เป็นเทคโนโลยีในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยเนี่ยนะอันนี้ก็ถือเป็น
เออ ครับ
สตาร์ทอัพที่เอานวัตกรรมมาใช้เนี่ยนะคะทีนี้ แต่ก็ไม่ไม่ได้จบแค่นั้นนะสตาร์ทอัพพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องทำงานเร็วนะพัฒนาธุรกิจได้ค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็อาจจะ
อ่า ครับ ครับ ขยายตัวได้
ได้ขนาดขยายตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ
เร็ว ครับ
growth ของธุรกิจพวกนี้การที่จะขยายเนี่ยจะเติบโตมากกว่าธุรกิจปกติทั่วไปนะคะ
เออ
ฉะนั้นก็จะเป็นที่สนใจของของนักลงทุนที่อยากจะเอาเงินเข้ามาลงทุนในธุรกิจเหล่านี้นะคะค่ะ
ครับ ที่หลายคนก็บอกว่ามันสเกลได้หรือมัน repeat ได้ คือขยายได้ทำซ้ำได้บ่อยๆ
ด้วยนะคะ บ่อยๆค่ะไปทำซ้ำที่อื่นก็ได้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจแบบนี้เราก็มองดูว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตนะคะ
ครับ ครับ แล้ว แล้วภาครัฐล่ะครับ พร้อมสนับสนุนธุรกิจยุคใหม่ที่เราขนานนามว่ามันคือสตาร์ทอัพเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะก็มีมาตรการสนับสนุนเยอะมากนะคะ
ครับ
ในส่วนแรกเนี่ยก็คือการสร้างความตระหนักก่อนนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ายังมีเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการทำธุรกิจเนี่ยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นอย่างปีนี้เนี่ยเราเริ่มเข้าไปในมหาลัยนะคะมีความร่วมมือกับสามสิบมหาลัยที่จะจัดหลักสูตรนะแปดหลักสูตรที่จะสอนนักศึกษาประมาณ
อ๋อ
สามหมื่น คน ในขณะเดียวกันต้องอบรมอาจารย์ด้วยนะคะที่จะให้มีความรู้ในเรื่องการเป็นผู้ประกอบการแล้วแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะทำให้มีเนี่ยที่เราเรียกกันพื้นที่
ครับ
co-working space เนี่ย
ครับ
ให้นักศึกษาเข้ามาคุยมาแลกเปลี่ยนมาเอ่อที่เพื่อที่จะเอ่อคิดไอเดียที่จะทำธุรกิจ
คืออย่างจริงๆที่เรายืนกันนั่งคุยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ด้วย เนี่ยฮะ
ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของ co-working space ที่อยู่ในใจกลางเมืองย่านสยามสแควร์เลย
ฮะ ค่ะ ใช่
อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกก็คือว่า ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เองก็มีการแนวคิดที่กำหนดเป็นย่านนวัตกรรมขึ้นมาด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือนอกจากในมหาวิทยาลัยที่ว่าเนี่ย
ครับ
ที่อาจารย์จะต้องพยายามกระตุ้นให้เกิดผู้ประกอบการใหม่เนี่ยนะคะ
ครับ
ตามย่านต่างๆเนี่ยขณะนี้เราจะเห็นว่ามีผู้ประกอบการภาคเอกชนเนี่ยนะก็เริ่มทำย่านเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เนี่ย คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาเนี่ยมาพูดคุยแล้วจริงๆมันจะมีคำว่า co-working space ใช่ไหมมาเริ่มต้นคิดไอเดียธุรกิจแล้วเดี๋ยวยังมีเราเรียกว่า
ครับ
incubator
อ่า
เป็น
ศูนย์บ่มเพาะอ่า
หน่วยบ่มเพาะศูนย์บ่มเพาะอีกนะคะซึ่งจะอาจจะอบรมเขานะช่วยในการทำแผนการตลาดอะไรต่างๆนะแล้วยังพอเริ่มธุรกิจเริ่มเติบโตเนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า
อ่า
accelerator
ครับ
คือช่วยให้เขาเติบโตขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นนวัตกรรมในเชิงที่เป็นที่เราบอกที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย science tech พวกเนี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนได้ด้วยนอกเหนือจากที่เป็นเป็น digital tech แล้วเนี่ย
ครับ ครับ เออ พอมันเกิดเป็นย่านปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะรวมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแหล่งความรู้
ใช่อ่าใช่
ผู้มีประสบการณ์มาแบ่งปันทุกอย่างมาหมด
อ่าที่ เนี่ยก็เข้ามาช่วยสนับสนุนเนี่ยนะคะหรืออย่างทาง
แหล่งทุนด้วย
แถวกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
ถนนโยธีเราก็เรียกว่าย่านโยธีนะคะ
ครับ
ที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็เนี่ยก็มี co-working space มีพื้นที่แบบนี้เดี๋ยวก็จะร่วมจากมหิดลเนี่ยนะคะเนี่ย
ฟังท่านรัฐมนตรีพูดมาแบบนี้ ฮะ อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพกันสักหน่อยดีไหมครับคือเดี๋ยวเราลองไปคุยกับผู้ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในย่านนี้จริงๆเลยในรูปแบบเรียกว่าวิถีชีวิตแบบคนสตาร์ทอัพเนี่ยว่าเขาเป็นยังไงจากรายงานชิ้นนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับท่านรัฐมนตรีครับ
ขั้นตอนในการสร้างสตาร์ทอัพนอกจากจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชน เตรียมความพร้อมบ่มเพาะความรู้สำหรับเป็นผู้ประกอบการแล้ว ย่านนวัตกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นศูนย์รวมผู้ประกอบการ เพื่อให้เหล่าสตาร์ทอัพได้สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีที่เอื้อต่อการทำงาน ย่านนวัตกรรมหรือที่เรียกว่าระเบียงนวัตกรรมจะแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ได้แก่ย่านโยธี สยามสแควร์ คลองสาน กล้วยน้ำไทย ห้วยขวางและลาดกระบัง กลุ่มที่สองภาคตะวันออกได้แก่พัทยา ศรีราชา บางแสน และอู่ตะเภา ส่วนกลุ่มที่สามเป็นย่านนวัตกรรมภูมิภาค ได้แก่เชียงใหม่ ขอนแก่น และภูเก็ต หัวใจสำคัญของการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าสตาร์ทอัพนั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์และก็ไอเดีย แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือสถานที่ทำงานค่ะ ยิ่งสถานที่ทำงานนั้นๆ มีสภาพแวดล้อมที่อำนวยความสะดวกต่อการใช้ความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ก็จะยิ่งทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวไกลและก็ไปได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูย่านนวัตกรรมศูนย์รวมสตาร์ทอัพที่ย่านสยามสแควร์ค่ะ ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทำงานธรรมดา แต่ว่ายังมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการทำงาน โดยใช้หลัก Work Play และ Grow นั่นคือทำงานพักผ่อนและเติบโต
Work Play Grow ครับ Work นี่ก็จะเน้นไปทางด้านของว่า Work ยังไงให้ได้ ประสิทธิภาพสูงสุดเรื่องของ Play ครับ เรื่อง Play นี่เราก็ให้ความสำคัญมาก เพราะว่า มีความรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยบางทีสตาร์ทอัพ ต้องเหนื่อยหลาย ๆ อย่างการที่เราได้ play ได้คนที่ สามารถที่จะมานอนพักมานั่งคุยกันใน common area แบบนี้ หรือนอนพักกระทั่งเราก็มีห้อง nap room เอาไว้สำหรับ ให้ member ของเราครับมานอน พักได้กลางวัน ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ grow ก็คือเรื่องของ community community นี่สำคัญมาก เพราะว่าในการที่เราจะต่อยอดธุรกิจได้
นอกจากนี้ย่านนวัตกรรมสยามสแควร์ยังมีอีกหลายบริษัทที่ให้การสนับสนุนสตาร์ทอัพหน้าใหม่ ทั้งให้การฝึกอบรม ให้คำปรึกษา และให้ทุนสำหรับการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมให้เป็นจริง
เรามีโครงการที่เรียกว่า Innovation Weekend ก็มาเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็จะได้ไปเติมนวัตกรรมลงในไอเดียธุรกิจเขา เราต้องสร้าง Ecosystem เพื่อให้คนเก่งๆเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน สมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยคนเก่งๆมาอยู่ที่โรงรถก็ได้ แต่ยุคนี้เราไม่มีทางรู้ทุกเรื่องได้ แต่การที่มาอยู่ใน Ecosystem แบบนี้จะทำให้เราเจอคนเก่งๆหลากหลายมากมายและแลกเปลี่ยนไอเดียกันและสุดท้ายไอเดียที่ประสบความสำเร็จจริงเนี่ยอาจจะเป็นคนละไอเดียแรกกับที่เดินเข้ามาด้วยซ้ำไป เพราะนั้นมันหมดยุคในการที่บอกว่าเรามีไอเดียเราเก็บไว้คนเดียว เราต้องเปลี่ยนแนวคิดนี้ เราต้องคุยกับคน เราต้อง fine-tune ปรับตัวเองได้ตลอดเวลา
ส่วนกลุ่มสตาร์ทอัพที่อยู่ในย่านนวัตกรรมซึ่งมีสภาพแวดล้อมเหมาะสม ก็สามารถพัฒนาสินค้าหรือธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแล้วหลายราย และยังให้คำแนะนำแก่สตาร์ทอัพรายใหม่ เพื่อขับเคลื่อนสตาร์ทอัพของไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล
เป็นยังไงล่ะครับ นั่นคือรูปแบบการทำงานของผู้ประกอบการยุคใหม่ในยุคสตาร์ทอัพนะครับ เห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายคนคงอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินข้ามไปสู่การเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ทีนี้รัฐบาลเองครับท่านรัฐมนตรีมีอะไรที่จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการในการเป็นสตาร์ทอัพที่ดีได้บ้างครับ
ค่ะมีมาตรการสนับสนุนหลายเรื่องแต่ที่สำคัญก็คือด้านการเงินนะคะ
อ๋อสำคัญเลย
อย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็มีคูปองนะคะเรียกว่าสตาร์ทอัพคูปองเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการทำการตลาดนะศึกษาการตลาดนี้เป็นต้นนะคะหรือมีคูปองทางด้านที่ช่วยผู้ประกอบการที่ว่าต้องการเอานวัตกรรมเนี่ย
ครับ
นะมาพัฒนาเป็นต้นแบบนะคะไปจนถึงทำแผนธุรกิจทำการตลาดเนี่ยตรงนี้ก็มีเงินหนุนสนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกัน
เราต้องนำเสนอโครงการเข้ามา
ค่ะมาใช่ค่ะนะ
เพื่อพิจารณา
ค่ะเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็พยายามที่จะมีกองทุนนะคะเดี๋ยวก็จะที่จะเข้าไปช่วย
ครับ
รวมทั้งพยายามดึงนักลงทุนนะคะเอกชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Venture Capital อันนี้ทางกระทรวงคลังก็พยายามสนับสนุนนะคะให้เกิดกองทุนต่างๆขึ้นมารวมทั้งให้สิทธิประโยชน์แก่คนที่ลงทุนในกองทุนเหล่านี้นะได้ยกเว้นภาษีด้วยเนี่ยนะ
ครับ คือนอกจากรัฐ จะสนับสนุนเองแล้วยังดึงเอากองทุนหรือว่าแหล่งเงินทุนต่างๆมาช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการด้วย
อ่า เป็นทุนต่าง ค่ะใช่โดยการให้สิทธิประโยชน์
อ๋อฮะ
นะคะยกเว้นภาษีให้แก่กองทุนเหล่านี้เนี่ยเป็นต้น
อ๋อ พูดถึงเรื่องอ่าพูดถึงเรื่องกฎหมายต่างๆก็มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศธุรกิจยุคใหม่
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ กองอย่างกระทรวงพาณิชย์ก็กำลังเนี่ยทำในเรื่องของกฎหมายนิติบุคคลคนเดียวนะเพื่อให้เกิดสตาร์ทอัพได้ง่ายขึ้นนะ
ครับ หนึ่งคนตั้งบริษัทได้แล้วอ่าเป็นต้น
ค่ะใช่แล้วเราก็กำลัง ช่วยกันดูในเรื่องของการแก้กฎหมายอื่นๆที่จะอำนวยความสะดวกอย่างเช่นการที่ผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะให้ incentive นะแรงจูงใจแก่พนักงานนะในการให้หุ้นหรืออะไรไงเนี่ยให้ทำได้ง่ายขึ้นหรือนักลงทุนเนี่ยที่ตอนแรกๆอาจจะให้ให้ยืมนะนะเป็นลักษณะเอาเข้ามาลงทุนในลักษณะให้กู้ก็สามารถที่จะแปลงหนี้เป็นทุนได้
ครับ
ทำสิ่งเหล่านี้ให้มันมันง่ายขึ้น
เป็นลักษณะไฮบริดคือสามารถแปลงจากการเป็นให้ยืมกลายเป็นทุนได้เป็นหุ้น
ค่ะ หรือการจะทยอยให้สิทธิประโยชน์ใช่ไหม
อ๋อ
ให้แก่พนักงานอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยทำให้สิ่งที่เนี่ยพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายเขาอยากได้อะเพื่อทำให้การทำธุรกิจของเขาเนี่ยมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ครับ พอท่านพูดมาถึงตรงนี้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วฮะที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปดูตัวอย่างของสตาร์ทอัพไทยอีกเจ้าหนึ่งที่ตอนนี้ถือว่ากำลังเติบโตได้อย่างน่าสนใจภายใต้การสนับสนุนผลักดันจากภาครัฐเช่นเดียวกันเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
คุณพัฒน์คุณผู้ชมคะกำลังจองตั๋วเครื่องบินอยู่พอดี แต่ว่ามีหลากหลายเว็บไซต์แล้วก็หลายสายการบินเลือกไม่ถูกเลยละค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้คิดค้นและพัฒนาแอปพลิเคชัน ในการจองตั๋วเครื่องบินแบบง่ายๆบนมือถือกันค่ะ
ถ้าพูดถึงตลาดจองตั๋วเครื่องบินตอนนี้ ผมมองอย่างนี้ดีกว่าครับ ตลาดผู้บริโภคส่วนใหญ่เรายังยังเป็นการจองผ่านตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
หรือ travel agency พูดง่ายๆกันนะครับถ้าส่วนใหญ่อยู่ในในประเทศไทย แต่สิ่งที่เราเห็นหนึ่งก็คือเทรนด์ในตลาดต่างประเทศเนี่ยมันตลาดออนไลน์เนี่ยมันโตขึ้นแน่ๆนะครับเพราะว่า ทุกๆปีที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา สิบสี่ ปีเราเห็นว่าตลาดออนไลน์โตขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นยังไงคืออนาคตเนี่ยผู้บริโภคจองตรงผ่านเว็บไซต์หรือมือถือแน่ๆ
การมองเห็นโอกาสของตลาดในอนาคต จึงเกิดเป็นแอปพลิเคชันจองตั๋วเครื่องบิน ที่คิดค้นและพัฒนาโดยคนไทยเจ้าแรกของประเทศ ภายใต้ชื่อว่า Penguin โปรแกรมนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยผู้บริโภคในการค้นหาตั๋วเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อกลางที่เปิดโอกาสให้เหล่าตัวแทนจำหน่าย ขายบัตรโดยสารผ่านแอปพลิเคชันในราคาเป็นธรรมอีกด้วย หวังสร้างให้เกิด Ecosystem หรือกลยุทธ์ที่ให้ทั้งคนขาย คนกลางและคนซื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยสามารถดาวน์โหลดผ่านระบบ iOS และ Android เพื่อเริ่มต้นใช้งาน กดเลือกจุดหมายปลายทาง ดูโปรโมชั่นของแต่ละสายการบินเพื่อตัดสินใจ การใช้งานไม่ซับซ้อน ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนไทยค่ะ
เราอนุญาตให้คุณทำการ reserve seat โดยคุณไม่ต้องจ่ายเงินได้เลย ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไม่ไม่ไปแล้ว คุณ cancel ฟรีครับ เรามีแชท ทุกครั้งที่คุณไม่มั่นใจในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณอาจจะจองไปครึ่งทางแล้วคุณไม่มั่นใจคุณทำถูกหรือทำผิด คุณกดแชทคุยกับเราได้เลย
เพนกวินเริ่มจากการศึกษาพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียด โดยอาศัยเครื่องมือในโซเชียลมีเดีย ลองผิดลองถูกหลายครั้ง ก่อนจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา หลังเปิดตัวไม่นานมียอดดาวน์โหลดทะลุ สามหมื่น โดยฐานลูกค้าที่เหนียวแน่น
เราพยายามจะเอาสินค้าที่ดีที่สุดที่ผู้ประกอบการไทยมีตั๋วเครื่องบินต่างๆก็ตามที่อยู่บนมือ Travel Agency เนี่ยขึ้นมาอยู่บน Penguin และสุดท้ายเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้ของที่ดีไปด้วย
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณกิติกรนะคะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสตาร์ทอัพตัวอย่างที่นำเทคโนโลยีมาต่อยอดกับธุรกิจ จนสามารถพัฒนาให้เติบโตได้อย่างก้าวกระโดด และตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนดูแล้วรู้สึกฮึกเหิมแล้วก็เอาใจช่วยผู้ประกอบการไทยทุกคนให้ไปได้ถึงฝันนะครับโดยเฉพาะฝันสำคัญก็คือเราจะไปไกลถึงระดับเวทีโลกเลยทีเดียว
ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรียกว่ามาตรการหนึ่งที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยพยายามที่จะผลักดันผู้ประกอบการที่เป็นสตาร์ทอัพนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นอย่างงานที่เราจัดที่เรียกว่า Starup Thailand นะคะซึ่งปีที่แล้วเราจัดเป็นครั้งแรกเนี่ยปีนี้ก็จะจัดอีกในเดือนกรกฎาคมวันที่หกถึงเก้าเนี่ย
เสียงตอบรับดีมากนะครับปีที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะปีนี้ก็จะจัดให้ใหญ่กว่าเดิมนะ
ครับ อืม
จัดร่วมกันกับทางกระทรวง ดี อี ด้วยดิจิทัลเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็จะเป็นงาน Digital Thailand เราเป็น Starup Thailand เนี่ยนะคะ
ครับ
เรียกหัวข้อเรียกชื่อใหญ่ๆ Thailand Big Bang นะซ่งงานนี้เนี่ยปีนี้ตั้งใจให้เป็นงานที่เป็นอินเตอร์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราเชิญ
อ๋อึ
เรียกว่า speaker หรือว่า ผู้ประกอบการนะคะรวมทั้งคนที่มีเก่งๆในเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ย จากต่างประเทศนะสิบกว่าประเทศเนี่ยมาร่วมงานเรามามาทั้งสัมมนามาออกบูธต่างๆนะคะเพื่อให้งานเราเนี่ยเป็นอินเตอร์มากขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพคนไทยเราเนี่ยได้เรียนรู้จากต่างประเทศมากขึ้นแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีโปรแกรมกับอิสราเอลนะคะ
อืม
เนี่ยเขาก็มาคัดเลือกนี่ก็รู้สึกเพิ่งปิดไปนะคะแล้วก็ รายที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยก็จะได้ไปเข้ากับอบรมนะที่เขาส่งคนมาช่วยอบรมแล้วเสร็จแล้วก็จะส่งไป pitch นะไปแข่งขันที่อิสราเอลเพื่อที่จะไป
อ๋อ
raise fund นะคะ
ซึ่งตอนนี้อิสราเอลเขาบอกว่าก็เป็น เมือง เมืองหลวงเรื่องของเกี่ยวกับดิจิทัลแห่งใหม่เลยทีเดียวนะครับอ๋อ
เรื่องเรื่องของ ใช่ค่ะใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราพยายามที่จะผลักดันและจริงๆยังมีความร่วมมือกับประเทศอื่นด้วยนะคะที่กำลังเจรจากันอยู่
ครับ พูดแล้วนี่อยากไปงานนี้ขึ้นมาทันทีเลยอยากให้ถึงกรกฎาคมเร็วๆนะท่านรัฐมนตรี
ค่ะค่ะเราตั้งใจมากที่จัดงานนี้สำ
ครับ
สำหรับสตาร์ทอัพโดยเฉพาะนะคะ
ครับ ฟังแล้วทั้งหมดสำหรับผู้ประกอบการทุกคนที่เห็นแล้วว่าโลกกำลังก้าวไปอย่างรวดเร็วแค่ไหนแล้วอยากจะเดินตามให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงนี้อยากจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนทั้งหมดจากภาครัฐเข้าไปดูได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเรามีเว็บไซต์นะคะ
ครับ
ไทยแลนด์สตาร์ทอัพ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ
อืม
หรือจะไปติดต่อที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติที่ถนนโยธีก็ได้นะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้แล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมและท่านรัฐมนตรีรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำ ต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์